สวัสดีครับ
Punya biaya kuliah kumpan
วันนี้เราจะมาทำประตูมังกรโคตรง่ายเลยนะครับ โดยไม่ใช้ โดยไม่ใช้ลาวานะครับ อ่า
Langkawi.
เราก็เริ่มกันเลยปึ๊บ
มันไปเลยว่า
ปึ๊บ ปึ๊บ
เล่นไอโจบางมาบางมาเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ทำงานขวบมันแหละ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออเออไปสู้
นี่ แล้วเราเอานี่มาตั้งตรงๆ ถ้ามันไม่ตรงแบบนี้ก็ทำไม่ได้ นะครับปึ๊บอ่าปึ๊บ นี่ครับ
ไม่กวาดเขา semua you tak nu ni na run dia ni ni.
ตรง
Ni kau ni mo na mai kuat ni rau mun kau semua you tak anu.
ก็เบอร์ห้าไม่พอเลย
You ne ru tak.
นี่ก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับ โคตรง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าพวกเราทุบแบบนี้
เก็บจอกนี่ให้
แต่ถ้าพวกเราทุบแบบนี้มันก็จะไม่เป็นอะไรครับที่
ที่อยู่จังไรก็ดี
ว้า
ใช่อะ ใช่อะเนี่ย
ว้า
บอลีใช่อะ
ก็ถือ
นี่ลมนึง
ก็ถือว่าคลิปนี้แค่นี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี